Diet plan แบบไหนนะคะที่เราใช้กับนักเรียนในคอร์สแล้วช่วยทำให้นักเรียนของเราสามารถลดไขมันได้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยพัดจะมากางให้ทุกคนดูเลยว่า Diet Plan แบบไหนนะคะที่เราใช้กับนักเรียนในคอร์สแล้วช่วยทำให้นักเรียนของเราสามารถลดไขมันได้แต่ก่อนอื่นค่ะก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนนะคะกด subscribe ช่องนี้และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะใครที่กำลังมองหาโปรตีนพืชรสชาติทานง่ายทานได้ทุกวันอยู่เนี่ยบอกเลยว่าดุยเธอตอบโจทย์มากๆทุกคนดุยเธอนะคะเรามีทั้งโปรตีนพืชรุ่นที่มีถั่วเหลืองเป็น plant protein นะคะที่มีโปรตีนพืชหลายชนิดให้ประโยชน์กับร่างกายเยอะมากๆแล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นถั่วลันเตาค่ะสำหรับคนที่แพ้ทั้งนมแพ้ทั้งถั่วเหลืองเป็น PCOS นะคะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ทานรุ่นนี้ได้เลยโปรตีนทั้ง2รุ่นของเรานะคะได้รีวิวมาเยอะมากทุกคนหลายคนลองแล้วชอบมากๆใครสนใจโปรตีนตัวไหนของดุยเธอนะคะสามารถทักไปหาแอดมินของเราได้ที่ LINE แอดนะคะทุกคนบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นคือปังมากจุดประสงค์หลักของคลิปนี้นะคะก็คือพัดจะส่งให้นักเรียนในคอร์สของพัดเนี่ยแหละคือทุกคนนะคะก็จะได้ diet plan ที่พัดคำนวณแล้วก็จัดทำไว้ให้ดูคลิปนี้จบนะคะก็จะรู้ว่าเราต้องใช้ diet plan ที่ได้ไปอย่างไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องเกรงใจแต่ถึงไม่ใช่นักเรียนในคอร์สของพัดนะคะก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าในระหว่างที่พัดอธิบายเนี่ยพัดก็จะสอดแทรกหลักการนะคะให้ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ด้วยตนเองได้ต้องเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ก่อนนะคะว่าโค้ชหลักนะคะที่ทำโปรแกรมให้กับทุกคนเนี่ยก็คือพัดเองคนที่มอนิเตอร์นะคะหลักก็จะเป็นพัดเองนั่นแหละแต่ว่าเพื่อการ service นะคะที่รวดเร็วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีทีมเข้ามาช่วยนะคะในการตรวจการบ้านคือพัดเชื่อแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วการที่นักเรียนได้ feedback นะคะที่รวดเร็วมันจะสามารถเอาตัว feedback เนี้ยไปปรับใช้ได้ในมื้อถัดไปทันทีอีกอย่างนึงที่พัดเข้าใจทุกคนมากๆเลยก็คือถ้าทุกคนเสียตังค์เข้ามา train แล้วเนี่ยแน่นอนว่าก็อยากที่จะได้รับการ train แบบเต็มที่เพราะฉะนั้นการที่พัดเซตทีมนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในการ train ขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยทำให้นักเรียนทุกคนได้รับบริการนะคะได้รับการ train ที่รวดเร็วแม่นยำนะคะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทันที material เกี่ยวกับการกินที่ทุกคนจะได้ไปเนี่ยทุกคนจะได้ไปทั้งหมด 3 อย่าง อย่างที่1นะคะคือ e-book เล่ม Nutrition เล่มนี้เนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐานทั้งหมดเลยเกี่ยวกับโภชนาการใครที่ซื้อเฉพาะ e-book นะคะก็จะได้เล่มนี้ไปเลยเล่มนี้เนี่ยมีครบมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอธิบายหลักการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำคัญของสารอาหารต่างๆ Pyramid Fat Loss นะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการลดไขมันวิธีการคำนวณนะคะสารอาหารต่างๆที่เราจะใช้รวมไปถึงตารางอาหารต่างๆ meal plan ทั้งหมดมีให้ครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เข้ามาในคอร์ส train ซื้อแต่ e-book ไปเนี่ยได้เล่มนี้ก็สามารถที่จะลดไขมันด้วยตัวเองได้หากมีข้อสงสัยอะไรนะคะในการใช้ e-book เล่มนี้เนี่ยก็สามารถถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันอย่างที่2ที่ทุกคนจะได้ไปนะคะก็คือเรื่องของแผนการกินรายบุคคลหลังจากที่พัดได้ข้อมูลนะคะของนักเรียนครบถ้วนแล้วนะคะพัดก็จะเอามาใช้ในการวางแผนว่านักเรียนคนนี้ควรจะกินเท่าไหร่ข้อมูลที่นักเรียนต้องส่งให้เพื่อใช้ในการคำนวณนะคะก็จะมีเรื่องของเพศอายุ ส่วนสูงน้ำหนัก จริงๆอีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมัน แต่พัดก็เข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่สามารถจะวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันของตัวเองออกมาได้เพราะมันก็ต้องมีเครื่องมือเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในคอร์สเนี่ยเพื่อความแม่นยำมากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เปอร์เซ็นต์ไขมันก็ได้ ส่งรูปถ่ายนะคะที่เห็นสัดส่วนนิดนึงให้พัดพัดก็สามารถเอารูปนั้นนะคะมาเทียบได้ว่านักเรียนคนนี้มีเปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าไหร่เพื่อใช้ในการวางแผนนะคะ การกินให้อย่างแม่นยำมากขึ้น อย่างสุดท้ายที่นักเรียนจะได้ไปนะคะ คือเรื่องของตารางแลกเปลี่ยน ฟังตรงนี้อาจจะงงนิดนึงว่ามันคืออะไรมันใช้ยังไง เดี๋ยวพอพัดอธิบายเรื่องของ diet plan ไปเรื่อยทุกคนจะเห็นภาพเองว่าไอตารางตัวเนี้ยมันใช้ยังไงกันแน่ diet plan ที่เป็นการคำนวณสัดส่วนสารอาหารรายบุคคลนะคะ ที่ทุกคนจะได้เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนแรกส่วนบนสุดนะคะ ก็คือส่วนที่พัดคำนวณมาให้ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณควรจะกินสัดส่วน macronutrient เท่าไหร่ มีการแบ่งมาให้แล้วนะคะว่ากินเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมีการ convert มาแล้วนะคะว่าต้องกินกี่กรัมต่อวัน ทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แล้วก็ไขมัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเลขตรงนี้นะคะ มันจะใช้ค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบเป็นประเภทแบบนักเพาะกายเป็นนักกีฬาที่มีอุปกรณ์ชั่งตวงวัดติดอยู่กับตัว หรือว่ามีdiet plan ที่ strict มากๆ สิ่งที่พัดคำนวณให้เนี่ยคือจำนวนกรัมของ macronutrient ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เท่ากับน้ำหนักของอาหาร อธิบายทุกคนเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ค่ะว่า อกไก่ 100 กรัมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะมีโปรตีน 100 กรัม ในอกไก่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโปรตีนสูง แต่ว่าอกไก่ 1 ชิ้นเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่โปรตีนอย่างเดียว ในนั้นมันก็จะมีน้ำอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอกไก่ 100 กรัมมีโปรตีนเพียงแค่ 31 กรัม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้โปรตีน 90 กรัม ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินอกไก่ 90 กรัม แต่สิ่งที่เราต้องกินจริง ๆ คืออกไก่ทั้งหมด 300 กรัม เห็นไหมคะว่ามันจะมีความยุ่งยากและก็ซับซ้อนทั้งในเรื่องของเราต้องมีความเข้าใจด้วยว่าน้ำหนักของอาหารเท่านี้ถ้าตีเป็นสารอาหารจะได้เท่าไหร่ รวมไปถึงเราต้องมีอุปกรณ์ชั่งตวงวัดนะคะ ที่ทุกคนเป็นหน่วยเป็นกรัม ซึ่งก็คือตาชั่งนั่นแหละติดตัวเสมอ ซึ่งน้อยคนนะคะที่จะมีนักเรียนในคอร์สพัดส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้advance ถึงขนาดนั้นนะคะ ตารางข้างบนนี้นะคะพัดก็เลยคำนวณมาให้ทุกคนดูเฉยๆว่าอันนี้คือปริมาณสารอาหารที่เราต้องการได้ต่อวันจริง ๆ แต่วิธีการใช้งานจริงค่ะมันอยู่ใน part ที่ 2 พัดจะตีความจากตารางด้านบนนี่แหละเอามาทำเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ โดยสิ่งที่เราจะใช้ค่ะเราจะเปลี่ยนจากหน่วยกรัมให้หมดเลยทุกคน มาเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่ทุกคนสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะพัดก็จะบอกเลยว่าคุณจะต้องกินข้าวกี่ทัพพี ย้ำนิดนึงนะคะว่าทัพพีที่พัดเขียนลงไปใน diet plan เนี่ยต้องเป็นทัพพีปาดเรียบ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ตักมาทัพพีนี่คือพูนเลย อันนี้มันก็จะคลาดเคลื่อนเยอะไปนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นโปรตีนเนี่ยพัดก็จะแทนด้วยจำนวนชิ้นของอกไก่ ขนาดชิ้นของอกไก่นะคะ ที่พัดใช้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็คืออกไก่ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ คือถ้าทุกคนจำไม่ได้ว่าขนาดอกไก่ที่เราต้องกินใน diet plan เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ ให้เดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ดูนั่นแหละไอตัวที่มันอยู่ในซองนะคะ อันนั้นแหละเป็นตัวที่พัดใช้เป็นตัวแทนใน diet plan ของเรา ส่วนไขมันค่ะพัดจะแทนด้วยช้อนชาของน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นแหละทุกคน เพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าวันหนึ่งเราจะต้องกินข้าวกี่ทัพพี เราจะต้องกินอกไก่กี่ชิ้น และเราจะต้องกินน้ำมันกี่ช้อนชา ทุกคนสังเกตนะคะใน part ที่ 2 เพื่อความง่ายขึ้นอ่ะพัดเข้าใจ ทัพพีก็อาจจะยังงงอยู่อกไก่หนึ่งชิ้นในร้านสะดวกซื้อคืออะไรช้อนชาไม่ได้พกจำไม่ได้ เราใช้เป็นมือเราแทนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น1ทัพพีเราแทนด้วย1อุ้งมือของเราทำมือแบนๆแบบนี้ทุกคน มันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับทัพพี โปรตีน1ชิ้นค่ะ ก็จะเท่ากับฝ่ามือของเราตรงนี้ ความหนาก็เท่ากับสันมือ และถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันนะคะ เราไม่มีช้อนชาไม่เป็นไรทุกคน 1ช้อนชาเนี่ยมันจะเท่ากับนี่หัวแม่โป้งของเรา โอเคแหละวิธีนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพราะว่ามือแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันถูกไหมแต่พัชจะบอกว่ามันดีพอค่ะทุกคน คือมัน good enough ที่จะทำให้เราสามารถกะปริมาณสารอาหารได้โดยง่าย part สุดท้ายค่ะคือ part เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คือจริงๆมันไม่ใช่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทุกคน มันเป็น trick ที่ทำให้คุณสามารถลดไขมันได้จริง ๆ ถึงแม้ว่าคุณจะฟังในสิ่งที่พัดพูดอธิบายไปไม่เข้าใจอะไรเลย ยังงงกับเรื่องของการกะสัดส่วนสารอาหารถึงแม้ว่าจะทำออกมาให้เป็นรูปแบบของสัญลักษณ์ง่ายๆ แล้วก็ตาม ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ให้คุณทำตาม 4 ข้อนี้ จะช่วยสามารถทำให้คุณลดแคลอรี่และเข้าสู่ calorie deficit ได้ง่ายขึ้น โอเคแหละถ้าคุณทำตาม 4 ข้อนี้นะคะ มันอาจจะมีความเพี้ยนเพียนบ้างในเรื่องของสัดส่วนสารอาหาร แต่มันก็ดีพอค่ะที่จะทำให้คุณสามารถเข้าสู่ calorie deficit อย่างที่พัดพูดไปแล้วข้างต้น แน่นอนว่าคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันที่เรากินในแต่ละวัน มันไม่ได้มีแค่ข้าวที่เป็นทัพพีอกไก่ที่เป็นชิ้น แล้วก็น้ำมันที่เป็นช้อนชา เพราะฉะนั้นเพื่อให้การกะสารอาหารนะคะ ยังคงมีความแม่นยำแต่ว่าก็มีความง่ายผสมเข้าไปด้วยเนี่ยพัดเลยทำเป็นตัวตารางแลกเปลี่ยนมาให้ทุกคนด้วย ตารางแลกเปลี่ยนตัวนี้หมายความว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าทุกคนนะคะ กินคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ได้เป็นรูปแบบข้าว อาจจะกินเป็นขนมปัง จริงๆ เราสามารถแทนกันได้เลยค่ะ เช่น ข้าว1ทัพพีแทนขนมปัง 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกินข้าวทั้งหมด 8 ทัพพีต่อวัน นั่นหมายความว่าคุณสามารถกินคาร์โบไฮเดรตที่เป็นขนมปังได้ 8 แผ่นต่อวัน ในตารางนั้นนะคะ จะบอกเลยว่าอาหารปริมาณเท่าไหร่สามารถแทนข้าว 1 ทัพพีได้ เช่นเดียวกับโปรตีนและก็ไขมัน อะไรบ้างที่สามารถแทนอกไก่ได้ 1 ชิ้น อะไรบ้างที่สามารถแทนน้ำมัน 1 ช้อนชาได้ และไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่อยู่ต่างประเทศเพราะทำเป็นตารางนะคะสำหรับอาหารต่างประเทศไว้ให้ด้วย ในช่วงแรกที่คุณใช้ diet plan แล้วก็ตารางแลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะอาจจะมีความงงนิดนึงเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ แต่ใช้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนทุกคนจะแบบมองอาหารแล้วก็เห็นได้เลยว่าอ๋ออันนี้แทนข้าว1ทัพพี อันนี้แทนอกไก่1ชิ้น อันนี้แทนน้ำมัน1ช้อนชา มันจะขึ้นมาในหัวเลย แล้วสิ่งพวกนี้ค่ะ เวลามันเกิดขึ้นกับเราแล้ว มันจะติดตัวเราไปตลอด เราจะสามารถกะสารอาหารนะคะ ได้มีความแม่นยำมากขึ้น มันอาจจะไม่แม่นยำ100%หรอกทุกคน แต่ว่ามันใช้เป็น guideline มันใช้เป็นหลักยึดได้นะคะ ซึ่งพัดรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พัดอยากสอนให้อยู่ติดตัวนะคะ กับนักเรียนในคอร์สของพัดมากๆ และอย่างที่พัดบอกไปค่ะ ถึงแม้ว่าพัดจะพยายามทำตารางนี้ให้มันง่ายขนาดไหน แต่ก็ยังจะต้องมีคนรู้สึกว่ามันยากเกินไปอยู่ดี ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตารางแลกเปลี่ยนอันนี้นะคะ ยังไม่เป็นยังงงอยู่ไม่เป็นไรทุกคนพลิกไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ คุณจะเจอสิ่งที่เรียกว่า trick การกินนอกบ้าน อันนี้เนี่ยเป็น trick ที่พัดขยายนะคะ มาจากไอ้4ข้อที่อยู่ใน diet plan รายบุคคล อันนี้เป็น trick ที่แยกเลยว่าถ้าคุณไปกินอันนี้คุณควรจะเลือกยังไง เป็น guideline ค่ะเวลาสั่งอาหาร อย่างน้อยๆสารอาหารอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ100%แต่ คุณจะได้ควบคุมแคลอรี่แน่นอน และใน trick นั้นค่ะก็จะบอกอยู่แล้วว่า คุณควรเพิ่มโปรตีนนะ คุณควรสั่งผักเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มสารอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ภัทรเคยย้ำอยู่เสมอว่าถึงกินไม่เป๊ะไม่เป็นไรทุกคน เรามีหลักการให้คอยจับ ปรับนิดปรับหน่อยเราก็สามารถทั้งลดแคลได้ เพิ่มสารอาหารในมื้อนั้นได้ โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องแบบทุกคนเคร่งเครียดมากเกินไป สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นค่ะกับนักเรียนที่ได้ diet plan นี้ไป คือพยายามกินอย่างดีมาก พยายาม follow ตาม plan นี้สุดๆ แต่ผลปรากฏว่ากินได้ไม่ถึงตาม plan คืองี้ทุกคน เวลาที่เราเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอาหารมากินเป็นอาหารที่มัน healthy มากขึ้น เป็นอาหารที่เป็น raw food มากขึ้น คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันอิ่มไวมาก เพราะการกินพวกอาหารธรรมชาติหรือว่า raw food หรือว่าอาหารที่มัน healthy อะค่ะ ปริมาตรมันค่อนข้างถึง สารอาหารมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแคลอรี่ค่อนข้างน้อย เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า low energy density food คือ energy น้อยแต่ปริมาตรเยอะสารอาหารเยอะ ซึ่งอาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารหลักที่เราจะกินทำให้เรารู้สึกอิ่มไวได้สารอาหาร ได้โปรตีนที่เพียงพอที่ช่วยทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อและลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขณะที่เราลดไขมัน ตรงข้ามกับอาหารที่เราเคยกินก่อนหน้านี้ แล้วเป็นอาหารที่ทำให้เราอ้วนนั่นแหละ เราจะเรียกสิ่งพวกนี้นะคะว่า high energy density food คือเป็นอาหารที่ปริมาตรน้อยแต่แคลอรี่เยอะ อาหารที่มันมีน้ำตาลสูงๆ ไขมันสูงๆ พวกนี้ค่ะ เวลาเรากินเราจะมีความสุข พอมีความสุขปุ๊บเราจะอยากกินอีกมิหนำซ้ำปริมาตรนิดเดียว แต่แคลอรี่เยอะมาก ถ้าเราจะกินไอ้พวกนี้เอาอิ่มเนี่ยเราก็ต้องกินปริมาตรมากๆ เพราะฉะนั้นแคลอรี่มันก็จะยิ่งเบิ้ลเข้าไปอีก ทุกคนพอ get ใช่ไหมว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างอาหารที่ทำให้เราอ้วนกับอาหารที่ทำให้เราผอม ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเริ่มมากินอาหารที่ทำให้เราผอมแล้วเนี่ยเรากินไม่ได้ถึงตามที่คำนวณไว้ ไม่เป็นไรทุกคน คือภัทรไม่อยากให้ทุกคนยัด สิ่งที่ภัทรคำนวณให้มันเป็นทฤษฎี มันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ว่าพอถึงเวลาใช้จริงๆ เราต้องมีการ adapt ค่ะ บางคนเนี่ยพยายามยัดสารอาหารแล้วภัทรรู้สึกแบบสงสารมาก คือกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้ว คือกินจนเหนื่อยอะแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นความเครียดความทรมาน ถ้ารู้สึกว่าที่ภัทรคำนวณให้มันอิ่มเกินไป ไม่เป็นไรค่ะทุกคนกินไม่ถึงไม่ว่ากัน อย่างน้อยๆสารอาหารที่ควรจะกินให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ คือโปรตีน ไขมันก็เช่นเดียวกัน แต่ภัทรไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกไขมันนะคะ มันจะแทรกอยู่ตามการทำอาหารต่างๆ อยู่แล้วเราไม่น่าจะขาด แต่โปรตีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจกินมันอาจจะมีโอกาสขาดได้ง่ายกว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรับได้อยู่แล้วนะคะ ตามกิจกรรมของเรา อันนี้เป็นทฤษฎีทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ได้ไปออกกำลังกายเยอะขนาดนั้น เราไม่ได้มีกิจกรรมใช้แรงขนาดนั้น แล้วตอนนี้เราก็กินจนอิ่มแล้ว ก็อาจจะสามารถปรับลดคาร์โบไฮเดรตได้นะคะในทางกลับกันค่ะทุกคนแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่กินแบบนี้เนี่ยแล้วรู้สึกอิ่มเกินไป ก็จะต้องมีคนอีกฝั่งหนึ่งคือคนที่กินแบบนี้แล้วยังรู้สึกไม่อิ่มอยู่ดี ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนกินตาม plan นี้แล้วยังรู้สึกว่าหิวเกินไป เราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณสารอาหารหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเพิ่มปริมาณสารอาหารแบบที่เพิ่มแคลอรี่ไปด้วย ก็ยังมีอาหารอีกหลายอย่างเลยค่ะที่แคลอรี่ต่ำแต่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มขึ้น เช่น พวกผักใบเขียว อาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆ เช่นพวกเส้นบุก หรือนมที่มีแคลอรี่ต่ำอย่างพวกนมแอลมอนด์ list อาหารพวกนี้ยังมีอีกเยอะมากนะคะ จริงๆ พัดรวบรวมเอาไว้แล้วให้นักเรียนของพัดในคอร์ส หรือถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนนะคะ อยากจะถามเป็นรายตัวเลยว่าอันนี้กินได้ไหม ถ้าเกิดว่าอยากกินอันนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นอะไรให้แคลอรี่ต่ำลง สามารถทักมาถามพัดกับทีมโค้ชได้เลยทุกคน เพราะว่าเรา standby ตอบอยู่แล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นค่ะ คือมันจะมีวันที่เราแบบต้องไปกินเยอะมากๆ สมมุติว่าใน diet plan เนี่ยเราคำนวณไว้ว่าเราควรจะกินวันละ1,600ต่อวัน แต่ว่าเราดันมีปาร์ตี้บุฟเฟ่ที่ทำให้เราต้องกินถึง 2,000 แคลต่อวัน สิ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะ เรียกว่า zigzag calorie คือเราไม่จำเป็นต้องกินแคลอรี่เท่ากันทุกวันทุกคน ถ้าเกิดว่าวันไหนเรารู้แล้วว่าเรากินเยอะ เช่น เรากินที่ 2,000 แคล แต่ว่าจริงๆ สิ่งที่เราวางแผนไว้คือ 1,600 แคล วันต่อมาเราก็กินให้น้อยหน่อย เราไม่จำเป็นต้องกินไปถึง 1,600 แคลก็ได้ เพราะว่ามันมี 400 แคลที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ เอามาทบกับวันนี้ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะ การที่เรากินไม่ถึง 1,600 ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่กินเลยทั้งวัน หรือว่าจะกินให้มันต่ำกว่า 500 แคล 600 แคลประมาณนั้นไม่ใช่นะคะ สมมติว่าคุณเกินจากเมื่อวานไป 400 แคลอะคุณอาจจะมาหักจากวันนี้สัก 200 แคล เช่น จาก 1,600 เหลือ 1,400 แล้วก็ไปหักอีกวันต่อมานะคะ ก็จะช่วยทำให้ถัวเฉลี่ยนะคะแคลอรี่ต่อสัปดาห์เนี่ยมันอยู่ใน range ที่ average เป็น 1,600 ก็จะทำให้การทำ diet ของเรามีความยืดหยุ่นขึ้น ไม่ตึงเกินไป แต่ก็ยังถูกต้องตามหลักการอยู่ ในเรื่องของการตรวจการบ้านนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนถ่ายมาเลยว่ากินอะไรไปบ้าง คือพอกินปุ๊บก็สามารถส่งได้เลยโค้ชก็จะ feedback นะคะจากสิ่งที่นักเรียนส่งมาให้เนี่ยแหละ ในเรื่องของปริมาณนะคะ อันนี้clear cut ไปแล้วเนาะว่าทุกคนจะต้องไปวางแผนนะคะ ตาม diet plan ที่พัดคำนวณไว้ให้ หลักๆที่โค้ชจะดูนะคะ ก็คือเรื่องของสัดส่วนสารอาหารเบื้องต้นนะคะ เราสามารถดูได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นรูปถ่ายเนาะทุกคน แต่ว่ารายละเอียดหลักๆเนี่ยพัดให้ไปหมดแล้วในตัวแผน ในเรื่องของอาหารค่ะ เราก็จะดูเรื่องของคุณภาพอาหารเป็นหลัก คือพยายามเน้นให้นักเรียนกินอาหารจากธรรมชาติเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องกินแต่อกไก่ ไข่ต้ม หรือว่าจะต้องกินแต่พวกผักต้มเท่านั้นนะคะ คือเราสามารถจะกินอาหารที่แบบอร่อยตามแบบที่เราอยากจะกินได้ เพียงแค่ว่าต้องมี limit มีปริมาณที่มันเหมาะสม ซึ่งไม่ว่าคุณจะกินหลุดแค่ไหน ขอให้ถ่ายมาให้โค้ชดู ไม่มีการดุไม่มีการว่า เราจะพยายามแก้ความเข้าใจผิดค่ะ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนักเรียนมีความสับสนเรื่องของแคลอรี่ คิดว่าไอเนี้ยแคลน้อยแต่จริง ๆ แล้วแคลเยอะมากก็มี หรือยกตัวอย่างเช่นบางคนชอบกินเนยถั่วมาก ๆ เนยถั่วหนึ่งช้อนชากับไอสิ่งที่เขาตักมาเนี่ยมันเป็นช้อนชาแบบที่ไม่ได้แบบตรงหน่วยทุกคน มันเป็นช้อนชาแบบพูนๆขึ้นมาปริมาณมันก็อาจจะเยอะเกินไป ตรงนี้เราก็อาจจะแจ้งนักเรียนนิดนึงว่าเฮ้ยอันนี้คืออยู่ใน diet plan หรือเปล่าคุณวางแผนไว้ไหมว่าคุณจะกินเท่านี้พยายาม fix นะคะพยายามแก้พวกมื้อหลักต่างๆ พัดและก็ทีมโค้ชเนี่ยเราพยายามส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ กินสารอาหารให้มันครบถ้วน คือในมื้อนึงเนี่ยมันควรจะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะคะแล้วก็ไขมัน คือการกิน 3 อย่างเนี้ยพร้อมกันในมื้ออาหารเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มกว่า มันจะตรงกับหลักการที่ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งเยอะจนเกินไป แล้วก็จะช่วยทำให้คุณสามารถ manage นะคะ พวกสารอาหารให้กินให้มันถึงได้ อย่างที่พัดเล่าให้ฟังอะทุกคน คือมันจะมีคนกินไม่ถึงไง คือบางทีบางมื้ออย่างเงี้ยไม่ยอมกินโปรตีนเลยแล้วคิดว่าจะไปกินในมื้อถัดไป แน่นอนว่า ก็มีความเสี่ยงเพราะว่ามันเป็นภาระใช่ไหมคะที่คุณจะต้องถัวเฉลี่ยไอ้มื้อที่คุณไม่ได้กินอันเนี้ยไปเบิ้ลไปเพิ่มนะคะในมื้อที่ 2 มื้อที่ 3 ทั้งที่จริง ๆ แล้วนะคะ การกระจายสารอาหารเนี่ยอาจจะช่วยทำให้คุณบรรลุเป้าหมาย diet plan ได้ง่ายกว่า และสิ่งที่เราจะ recheck เป็นหลักเลยนะคะ คือเรื่องของความรู้สึกหิวอิ่ม เราไม่ต้องการให้นักเรียนของเรามีความอิ่มจนเกินไป มีความจุกจนทรมานทุกคน คือการอิ่มมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นะคะ มันก็กระทบต่อคุณภาพชีวิตของนักเรียนของเราเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะทำตาม diet plan ของเราก็ตาม เช่นเดียวกันค่ะ การหิวเกินไปนะคะ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเช่นเดียวกัน ก็มีโอกาสที่จะตะบะแตก มีโอกาสที่จะ consume อาหารมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้นักเรียนของเราหิวมากเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พัดพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็น baseline เป็นหลักการในการตรวจการบ้านโภชนาการของเรา เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเนื้อหาแน่นนิดนึง เพราะว่าพัดอยากให้ทางนักเรียนนะคะ ที่ดูคลิปนี้ใช้ diet plan ได้ เข้าใจการใช้ diet plan จริง ๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้ามีคำถามถามได้เลย อยากตอบมากๆ พัดและทีมโค้ชคือรอตอบ standby อย่างนี้เลยทุกคน ส่วนใครนะคะที่ไม่ใช่นักเรียนนะคะ ดูคลิปนี้เนี่ยพัดก็มั่นใจว่าสามารถเอาไปปรับใช้ได้ เพราะในนี้มี trick เยอะมากๆ ถ้าดูแล้วสนใจมา train ด้วยกันนะคะ หรือว่าเอ้ยอยากได้อีบุ๊กตัว nutrition ไปลองทำดูเองก่อนนะคะ สามารถทักได้ที่ไลน์เลยทุกคน พัดมีทีมแอดมินนะคะ standby คอยตอบนะคะ คอยแจ้งข้อมูลรวมไปถึงปรึกษาเบื้องต้นก่อนได้ อยากมาดูแนวทางว่าเฮ้ยเรา train ประมาณไหน ถ้า train ด้วยกันพัดจะให้ทำอะไรบ้างนะคะ พูดคุยกันได้ก่อนไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกคน แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นโปรตีนหรือว่าโปรโมชั่นคอร์ส train เนี่ยคือปังมาก ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริง ๆ ค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย